สวัสดีครับ อ๊อฟซิล่า Channel มาอีกแล้วนะครับ EP ที่ 3 เกี่ยวกับแคนนะครับ EP 2 เราเล่นลายโปงลางหวังว่าทุกท่านคงจะฝึกได้แล้วนะครับ EP ที่ 3 เรามาเล่นลายภูไทแบบช้านะครับ ก่อนอื่นวันนี้มาแนววิชาการเรามาท่องโน้ตกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเล่นกันนะครับเริ่มเลย มีโดเลมีเลโดวรรคนะครับลานะครับมีโดเลมีเลโด ลาเล ตัวนี้ต่อกันนะครับลาเลโดซอนเลมีซอนโด ตัวนี้ต่อกันแต่ว่าเป็นลาต่ำกับลาสูงนะครับลาลานะครับลาลามีซอน เลมีซอนโด ลามีเลโดเลโดเลมีซอนลามีเลโดเลโดเลมีซอนลาต่อไปเรามาเริ่มเป่ากันเลยนะครับนะเริ่มที่มีโดเลมีเลโด ลานะครับ อันที่สองครับมีโดเลมีเลโด ลาเหมือนกันนะครับ ต่อกันนะครับ ลาตัวนี้ลาลากแล้วก็เลโดซอนเลมีซอนโด ลานะครับ ต่อไปลาลานะครับลาลากยาวแล้วก็ลาลาเสียงสูงนะครับ ลามีซอนเลมีซอนโด ลานะครับ ลากมาลากลานะครับแล้วก็ลาสูงนะครับ อีกสักรอบหนึ่งช้าๆนะครับท่อนนี้นะครับท่อนนี้ลาลามีซอนเลมีซอนโดตอนนี้ท่อนยากนะครับ ลา ลาคือกดเดี่ยวนะครับ อีกรอบนะครับลาลามีซอนเลมีซอนโดลา นะครับ มีเลโดเลโดเลมีซอนลานะครับ ท่อนสุดท้ายเหมือนกันครับมีเลโดเลโดเลมีซอนลานะครับ ผมจะเล่นช้าๆทีนี้ไม่ท่องโน้ตนะครับช้าๆให้เล่นตามไปทีละบรรทัดนะครับเอาเริ่มกันเลยครับ อ่ะยังไงฝากไว้แค่นี้นะครับนะไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับสำหรับทุกท่านที่ฝึกรับรองว่าทำได้แน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ